เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน map Anime Adventure ซึ่งสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้เนี่ยก็คือการลง tournament week ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็น week ที่เน้นเป็นตัวสายเวทแล้วก็ธาตุธาตุอะไรเนี่ยธาตุน้ำนะครับ ก็อันนี้ผมว่าลองไปเล่นดูละ สูงสุดก็ สอง บี นะ อ่ะ ไม่รีรอช้านะครับ เราก็จะไปแนะนำตัวละครกันเลย ก็ตัวละครแรกเนี่ย ผมจะเอาเป็นดาไซนะครับ ใส่ relic เจาะเกาะ ไม่รู้เอาไปทำไม เพราะว่ามันไม่มีเกาะเวทอยู่แล้ว อ่ะ ต่อไปก็บูมาโกลเด้นนะครับ แล้วก็มีไอจังนะครับ ไอจังอันนี้ stat ไม่ต้องเน้นกับบูมานะครับ แล้วก็มีตัว slow ครับไซเรนครับ หรือว่าถ้าใครมีเจ้าตัวโคยติเนี่ยก็สามารถเอาไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัว slow ที่ meta มากๆเลยครับ meta กว่าไซเรนิก มัน slow ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ตัว damage เขาเรียกว่าอะไร ตัว damage หลักของผมนะครับ ก็จะเป็นไอ้เจ้าฟรีเลนนะครับ ส่วน buff curse ตรงนี้นะครับผม ผมได้เกลือครับ ได้เป็นระยะ แต่ว่ามันบวก cooldown ก็ไม่คุ้มนะครับ ส่วน buff เนี่ยก็จะเป็นก็ไม่ใช่ buff สิ ส่วน trait เนี่ยก็จะเป็น God Speed ครับ ส่วน relic เนี่ยจะเป็นอะไรวะ นาฬิกาทรายครับ ก็ stat ก็ตามนี้เลย A A บวก A ครับ stat ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยฟาร์ม stat ไอ้เจ้าตัวนี้เลย ก็ปล่อยไป เพราะว่าผมไม่ค่อยใช้อยู่ละ ปกติผมจะใช้พวกแบบตัวยังไงอะ พวกตัวแบบเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะส่วนที่ขาดไม่ได้เลยครับ รีฟ้าครับ อืม อันนี้ผมจะเน้นเป็นในเจ้าระยะนะครับ damage กับ cooldown ไม่ต้องเน้นก็ได้ครับ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เน้นระยะดีกว่า อ่ะ ไม่รีรอช้าครับ เราก็เข้าไปกันเลย let's go ก็ใน wave แรกเนี่ยครับ เราก็จะวางไอจังนะครับ แล้วก็อัพบูมานะครับ เอ้ย ไม่ใช่อัพบูมาสิ <laughs> วางบูมานะครับ ไอจังก็อันนี้ผมจะเอามาเพื่อ buff ให้มันลดเงินนะครับ ก็อัพบูมาสลับกับไอจังไป ผมแนะนำเลยว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยควรเล่นข้างหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นข้างหน้าเนี่ยมันจะเร็วมากแล้วเราก็จะได้แบบ damage ที่ไม่คุ้มมากๆเลย อ่ะ นี่ผมก็จะอัพเงินไปก่อน ฟรีเลนที่ผมจะวางเนี่ยก็คือจุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดตรงนี้ เพราะว่ามันคุ้ม วางหนึ่ง วางสองอ่ะอันนี้วางสองไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าใน wave นี้เนี่ยเรายังไหวอยู่ แล้วมันก็จะมี เนี่ย buff เวท สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ครับ บอกเลยว่ายังไหวชิวอยู่ครับ wave แรก อ่าอันนี้ผมก็จะวางฟรีเลนตรงนี้เพื่อให้มันรีด damage ให้เร็วมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเราเนี่ยมีอย่างจำกัดนะครับทุกคน อ่ะ อันนี้ผมก็อัพตัวเงินไปด้วย แล้วก็ เขาเรียกว่าไง วางตัวละครไปด้วย มันจะได้สลับ สลับกัน มันจะได้แบบ เขาเรียกว่าไง การเงินเรามันจะได้ไม่สับสนนะครับทุกคน อ่ะ ตอนนี้ไอจังผมก็ตันละ เหลือแค่เจ้าฟรีเลนนะ ที่เราต้องมาจัดการอะไรอีกนิดหน่อย โอเค มา อัพฟรีเลนไป ปึ๊บปึ๊บ อืม ก็อันนี้เนี่ย ถ้าเราแบบ เล่นแล้วคิดว่ามอนมันเร็วเกินไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะวางไอ้เจ้าไซเลนได้นะครับ แต่อย่างที่ผมแนะนำไปว่า เอาเป็นไอ้ โทเซนเซดีกว่า เพราะว่าโทเซนเซเนี่ยมันเขาเรียกว่าไง ระยะดีกว่า แล้วก็ เอาเป็นว่าระยะมันดีกว่าครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงโคอิจิก็ดีกว่าอยู่ดีครับ มันก็ดีกว่า อ่ะ นี้ผมอัพตัวเงินตันหมดแล้วนะ เราก็มาเริ่ม buff กันเลย อันนี้เราต้องวางจุด buff ดีๆนะครับ ไม่นั้นพลาดแล้วมันจะบอกเลยว่า <laughs> พลาดแล้วมันจะยุ่งเลย ปึ๊บ อ่ะ นี่ต้องใช้สมาธินิดนึง หนึ่ง สอง สาม การบัฟก็ผมจะนับเป็นสามวินะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ กดไปปุ๊บเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กด buff โอเคครับ buff เสร็จแล้ว แต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าผมครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสที่ buff จะหลุดแบบสูงมากเลยครับ แต่ไงเราก็ต้องไปดูในเกมนะครับ ว่ามันจะหลุดแค่ไหนหรือว่าหลุดตอนไหนนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดตอนช่วง wave ที่ผมไม่ไหวเนี่ยหรือว่า wave สุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> ไม่เกิน สอง บี แล้วก็ไม่ถึง สอง บี แน่นอนครับ อ่า อันนี้ก็ฟรีเลนผมก็เริ่มจะอัพไหวแล้วนะ ผมก็จะขายฟรีเลนตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ ทุกคน บอกเลยว่าถ้าคลิปนี้ใครดูไม่รู้เรื่องหรือว่าฟังไม่ทันหรือว่ายังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ พอดีว่ามัน ค้างนะครับ อ่ะ ผมดูจากทรงแล้ว buff หลุดแน่นอน จริงด้วย อ่า buff หลุดอย่างเงี้ย เราก็ต้องแก้ แต่บอกเลยว่าผมโคตรไม่ชอบเลยเวลา buff หลุดเนี่ย โคตรน่ารำคาญเลยครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนการ buff มือสัก สักระยะหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว buff หลุดนี่มันจะยุ่งเอาได้เลย อ่านี่ไง buff หลุดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ เฮ้ย หลุด หลุดจริงนะเนี่ย ใช่หรือเปล่า เมื่อกี้กด auto ด้วย เปิดปิด auto ครับทุกคน อ่าแล้วก็ buff นี่ไง buff หลุด จริงด้วย ค้างแล้วเป็นอย่างเงี้ย โอ้ ไม่ชอบเลย นี่ไง แล้วก็ buff ไม่ติด เอ้ย กดไม่ติด กดไม่ติดจริงนะเนี่ยทุกคน นั่นไงทีนี้กดติด โอ้โห เอาเป็นว่าทุกคนเดี๋ยวผมขายตัว buff ก่อน แต่ว่าอันนี้มันก็ยังพอมีโอกาสอยู่นะครับ ก็แป๊บนะหนึ่ง สอง โอ้โห เลยมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย ไม่สิกี่วิแล้ว โอ้โห ดูนับหนึ่งเว้นระยะสองโอ้โห ถ้าบัฟหลุดครั้งนี้ก็ไม่แปลกนะ เป็นเพราะผมเนี่ยแหละ อ่ะ กด ทีนี้ก็มาตรงนี้แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม อืม คราวนี้ขอให้ไม่หลุดแล้วกัน ขอให้ได้แล้วกัน รอออโต้กัน ก็กดตรงนี้ เร็ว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  เออ โอเค ทัน หนึ่ง สอง สาม อืม ผมบอกเลยว่า เขาเรียกว่าไงอะ เวลาผมฟาร์มนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะ ผมบอกไว้ก่อน มันค้างมันแหลกมัน โอ้หลายอย่างเลยทุกคน บางครั้งหัวร้อนบ้างก็มี นี่ไงบัฟก่อน เจริญล่ะทีนี้ โธ่ บอกเลยครับว่าตอนนี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ทะเลาะกับบัฟเนี่ยแหละอะ แต่ว่า วิธีแก้ปัญหาของผมในตอนนี้เนี่ย คนวางดาไซก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาบัวบัฟอยู่เนี่ย บอกเลยว่าเสียเวลาครับ เสียเวลาเสียอารมณ์ เฮ้ยดีนะเนี่ยที่เลือดมอนมันยังไม่เยอะอะ <laughs> ถ้าเลือดเยอะนี่แบบ ตุ้มเข้าบ้านได้แค่สองร้อยเอ็ม อ่า เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมควรทำในตอนนี้ใช่ไหมครับ คือ หยุด auto skip wave เดี๋ยวนี้เลย ไหนดูเลือดดิ โอ้เจริญละ เลือดเท่านี้ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เอาบัฟ อืม ฟรีเลนขอสักนิดนึงก็ยังดี อ่ะ กดปุ๊บ รอหายแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็กด อืม นี่ไง จริงด้วย โอ้โห ค้างจริง อ่า ผมก็ลืมไปเลยว่าเรามีตัวสโลว์อยู่นี่หว่า อ่ะ สโลว์หน่อย ช่วยกันหน่อยนิดนึง นิดนึง นี่ ทุกคนเชื่อไหม บัฟหลุด นี่ไง บัฟหลุด บอกเลยว่าอันนี้เป็นการเล่นแบบสดๆนะครับ ไม่มีการพากย์ไม่มีการอะไรเลย เพราะว่าพากย์เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าไง ไม่ใช่ยุ่งยาก แต่ว่ามันจะแย่กว่าเดิมครับ เดี๋ยวแล้วตัวสโลว์เป็นไรเล่าปรับเป็นลาดครับ อันนี้ปรับเป็นลาด เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้เนี่ยผมเล่นแล้วมันไม่ถึงสองปีนะ แต่ว่าเซตเนี้ยยังไงก็ถึงแน่นอนครับ ถ้าแบบเล่นระยะตามผมแล้วก็ ถ้าทุกคนแบบคอมไม่ค้างจริงก็ทำแบบผมมันเกินสองบีแน่ เพราะว่าคอมนี้ไม่รู้เป็นไรนะ ไม่ได้คอมแบบโน้ตบุ๊ก เออเรียกเป็นโน้ตบุ๊ก พูดผิด อ่ะ โน้ตบุ๊กของผมอันนี้มันเป็นไรไม่รู้นะ เวลาอัดคลิปนี่แบบ โอ้โห ผมนึกว่าแบบ อย่าพูดเลยดีกว่า <laughs> มันค้างอ่ะ เอาง่ายๆเออ เนี่ยแหละ โอ้โห บัฟไปแล้ว แล้วบัฟไม่ติดอีก เอาเป็นว่าถ้าใครดูคลิปนี้ไม่รู้เรื่องก็ <laughs> ขอประทานอภัยด้วยนะครับ หรือไม่ก็ทุกคนอาจจะมาดูเพื่อความสนุกก็ได้นะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ย โอ้ย มันค่อนข้างที่จะค้าง <laughs> หนึ่ง สอง สาม อ่าเออ กดสกิลกดไปก่อนนิดนึง ขอให้ช่วยแป๊บนึง ไหนวะอันนี้ อันไหนตัวฟรีเลนที่ผมจะบัฟมา นั่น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 อย่าหลุดนะ อ่ะ โอ้โห หลุดจริงด้วย หนึ่ง สอง สาม โอ้ย แต่ก็พอลดหย่อนได้อยู่ครับ เพราะว่าเรามาเล่นจุดข้างหลังเนี่ย เออ จริงด้วยไม่ถึง สอง บี อ่ะ มันก็ได้ B เท่านี้ ก็บอกเลยว่าถ้าทุกคนเล่น เขาเรียกว่าอะไร เล่นตามผมแล้วแบบคอมไม่แหลกแล้วบัฟไม่หลุดเนี่ย บอกเลยว่าถึงแล้วก็เกิน สอง บี แน่นอนครับ รับประกันเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เสร็จก็ตามนี้เลยครับ เหมือนกับที่ต้นคลิปบอกไป ตามนี้เลย โอเคครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ย ผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ